สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่าน และขอสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แด่ผู้ฟังทุกท่านนะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ เงินดีงานปังตลอดทั้งปีนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนดีของชาวราศีมีน งาน เงิน โชคลาภดีทั้งหมดเลยค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากช่อง Saruta Payakorn ด้วยนะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน การทำนายดวงเป็นเพียงเพื่อทำนายภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้นนะคะ เราฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ขออย่าได้หลงเชื่องมงายกัน อย่าให้ดวงมาเหนือชีวิตเรา ดวงดีไม่ดียังไงเราก็ต้องลงมือทำนะคะ มาดูเรื่องการเงินของชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้ เดือนนี้เรียกได้ว่าชาวราศีมีนคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย เงินดีเงินหมุนมาเรื่อยๆเลยนะคะ บางคนเงินเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว อันที่ไม่คิดว่าจะได้อยู่ๆก็ได้มา แล้วเงินก็มาจากงานที่มั่นคง ทำอะไรดีไปหมด เงินก็เลยเข้ามือมาก ใครที่ไม่มีดาวเสียในเดือน ก็เอาเงินไปต่อยอดก็จะดีมากเลยค่ะ เช่นเอาไปซื้อสลากออมสิน ก็จะมีดวงดีเพราะมีโชคด้วยนะคะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ ท่านอาจจะมีหนทางอื่นที่เอาเงินไปต่อยอดให้งอกให้เงินงอกเงยได้นะคะ มาดูการงานของชาวราศีมีนมกราคมนี้นะคะ คิดจะทำงานอะไรในเดือนนี้งานรุ่งไปหมดค่ะ ขายอะไรก็ขายได้ ยิ่งงานเกี่ยวกับคำพูดยิ่งดี ใครเป็นนายหน้าขายที่ดิน งานดีเงินดีเลยค่ะ ใครที่กำลังตกงานก็จะได้งานที่ดี มั่นคง เดือนนี้ขยันให้สุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าดวงการงานเปิดแล้วยิ่งขยันยิ่งรวยมากค่ะ งานก็จะนำพาให้พบเจอกับสังคมใหม่ๆ ทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ และจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสก้าวหน้า งานที่เคยมีอุปสรรค เดือนนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มาดูความรักของชาวราศีมีน ใครมีคู่ก็จะหวานชื่นเลยนะคะ คู่ใครดีดวงดีคู่นั้นโชค ให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ ใครอยากขออะไรให้คู่รักทำให้รีบๆเลยนะคะ จะได้สมหวังดังใจ ส่วนคนโสดก็จะพบรักกัน อาจจะพบเจอในที่ทำงาน แล้วก็อาจจะตกลงปรงใจเป็นแฟนกันไปเลยนะคะ มาดูโชคลาภชาวราศีมีน เดือนมกราคมนี้นะคะ โชคลาภดีเลย เรียกได้ว่าถ้า ถ้า ถ้าใช้คำพูดก็เรียกว่าปากพารวยนะคะ แล้วก็โชคลาภก็เด่นมากนะคะ เลขบ้านเลขรถนะคะ รวมถึงคู่เนี่ยก็จะให้โชคนำพาซึ่งความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะ ข้อควรระวังของชาวราศีมีนเดือนมกราคมนี้ ก็ระวังมีปัญหากับเพื่อนฝูงแล้วกันนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วย แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะคะ แค่เล็กๆน้อยๆ ในการทำนายดวงเป็นเพียงการทำนายภาพรวมของชาวราศีมีนเท่านั้นนะคะ ส่วนใครจะดวงดีมากน้อยต้องขึ้นอยู่กับดาวจรของแต่ละท่านด้วย หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ